เทศแล้วก็น้ำมันก็ไม่มีเงินจ่ายจนแบบรถไฟเนี่ยล้างเรื่องน้ำมันเรื่องเงินเฟ้อเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย
โอ้ย บักบอย ประเทศมึงก็คือว่าบ่ได้ดีนะเนาะ สิมาโยงพุ้นโยงพี้อยู่ ผิดกับผู้นั้นผู้นี้อยู่ อยู่ซื่อซื่อบ่เป็นอีหลีเนาะ บักอันนี้เนาะ เออ ข้อยละซื่อซื่อบ่ดีไปหาเว้าให้ลาวอีก และทั้งๆที่คนลาวนี่บ่ได้เว้าให้เพิ่นเลยเดะเนาะ คนลาวนี่เขาเจ้าบ่ได้ไปแตะต้องเลยประเทศเพิ่นน่ะ แต่เพิ่นน่ะเสือกเนาะ
โอ้โหนะท่านผู้ชม ได้เห็นนะครับแนวคิดจ่าบอยนะครับหลังจากที่มีเรื่องกับไทยนะครับ ก็ยังไม่พอใจเกาะลาวเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับบอกว่าลาวไม่มีเงินสำรองบอกว่าลาวเป็นประเทศที่จนประเทศที่ขาดแคลนนะครับ วันนี้บ่าวยอดเองในนามคนลาวจะมาด่าจ่าบอยให้หนำใจเลยท่านผู้ชมซึ่งบ่าวยอดกับจ่าบอยเนี่ยก็ถือว่าบ่าวยอดด่ามาแทบทุกวันอยู่แล้วนะครับซึ่งห่างหายจากการด่าจ่าบอยเนี่ยก็ถือว่าประมาณหนึ่งแต่วันนี้จะกลับมาด่าอีกครั้งหนึ่งซึ่งบอยนะครับประเทศบอยเนี่ย ผมได้ไปเห็นเนี่ย ขอทานนะครับครึ่งประเทศจริงไหมมีจริงนะครับนะ ขอทานนี่เยอะมากนะครับสปป.ลาวเนี่ยจนไหมก็จนนะครับไม่ได้รวยเหมือนเขมรหรอกแต่ขอทานเนี่ย บ่าวยอดพูดตามตรงว่า มีน้อยนะครับ มีน้อยกว่าเขมรมากๆนะอันนี้พูดจาก การที่บ่าวยอดได้ไปเห็นเขมรเพราะบ่าวยอดได้มีโอกาสไป ปั๊มพาสปอร์ตนะครับตอนที่บ่าวยอดมาประเทศไทยแรกๆก็ได้มีโอกาสไปก็ ปั๊มก็ข้ามไปฝั่งเขมรนะครับท่านผู้ชมได้เห็นถึงขอทานนะครับ เยอะมากๆนะครับซึ่งบ้านบ่าวยอดเนี่ยอยู่หน้าด่านเนี่ย นครพนมเนี่ยไปดูได้เลยครับจะมีไหมขอทานแน่นอนว่าไม่มีอันนี้บ่าวยอดรับประกันเลยว่าขอทานเนี่ยในด่านที่หมู่ในที่บ้านบ่าวยอดเนี่ยไม่มีนะท่านผู้ชมแต่เขมรเนี่ยขอทานครึ่งประเทศนะ โอ้ยบักเขมร บักเขมรบอยนะครับบักฮาต่ำตับต่ำปอดเมืองนะครับ อย่ามาดูถูกประเทศผมนะครับนะบ่าวยอดเองนะครับในนามคนสปป.ลาวนะ ได้เห็นนะครับพฤติกรรม ของคนเขมรเนี่ยแน่นอนว่าบ่าวยอดเองก็คือ รับไม่ได้นะครับนะกับการที่พูดว่าบ้านประทอดโจรบ้านบ่าวยอดไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีเงินสำรองนู่นนั่นนี่ถึงจะมีหรือไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะครับ บ่าวยอดเชื่อว่าเขมรเองนะครับ ก็ไม่ต่างกันจากบ้านบ่าวยอดหรอกครับเป็นหนี้จีนในการที่สร้างสนามบินนะครับเตโช ก็ สองพัน นะครับกว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับไม่ได้น้อยนะแล้วถ้าเป็นเงินเรียวเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับแน่นอนว่าเขมรกับสปป.ลาวเนี่ยในความเจริญนะครับ ไม่ต่างกันมาก แต่ถ้าหากว่าประเทศไทยล่ะประเทศไทยก็เจริญกว่าประมาณร้อยเท่า เจริญกว่าบ้านบ่าวยอดนะบ่าวยอดยอมรับ แต่เรื่องขอทานนี่แหละที่บ่าวยอดได้เห็นคือบ้านบ่าวยอดเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะท่านผู้ชมนะถามว่ามีไหมมีเหมือนกันทุกประเทศแหละ แต่หนึ่งในนั้นคือเขมรจะมีเยอะกว่าคนอื่นมากๆนะครับ ประเทศที่จนที่สุดในโลกแล้วก็ว่าได้ท่านผู้ชมเนาะขนาดขอทานยังมีเขาเรียกสแกนจ่ายนะบ่าวยอดเพิ่งไม่เห็นเพิ่งเคยเห็นนะครับขอทานที่สแกนจ่าย ปกติแล้วขอทานก็จะเป็นคนจนใช่ไหมท่านผู้ชมไม่มีมือถือ แต่ขอทานเขมรเนี่ยมีแม้กระทั่งสแกนจ่ายท่านผู้ชม แน่นอนว่าบอยนะครับนะอยากเอาโยงลาวนี่แหละครับ ไปเป็นพวกนะครับ อยากโยงลาวนี่แหละครับ ไปมีปัญหา แต่พอคนลาวได้เห็นสิครับนะโดนด่ายับนะครับเขาไม่พออกพอใจนะครับที่บอยนะครับ ดูถูกประเทศลาวนะครับ ดูหมิ่นดูแคลนประเทศลาว ซึ่งประเทศบ้านเกิดของบอยอดนะท่านผู้ชมเนาะบอยอดถามว่ารักไหมแน่นอนว่าบอยอดเกิดนะครับ ประเทศชาติบ้านเกิดทุกคนรักหมดแหละครับนะถึงบอยอดจะปกปกป้องประเทศไทยเนาะพูดแต่เรื่องประเทศไทย แต่ถ้าวันไหนที่มีคนมาด่าลาวอย่างเช่นวันนี้นะครับบอยนะครับมาด่าสปปลาวนะครับบอยอดก็พร้อมที่จะปะทะนะครับ พร้อมที่จะประณามเต็มที่ อย่างเช่นคนลาวนะครับ ที่ไปอยู่ในเขมรนะบอยอดไม่รู้ว่ามีเยอะหรือเปล่านะไปถูกกฎหมายหรือเปล่า แต่ก็มีนะครับเขาก็อาจจะรักเขมรแต่รักให้ถูกที่นะครับนะเพราะฉะนั้นทัวร์ลาวจะไปลงพวกคุณที่ไม่มาปกป้องนะครับ ไม่มาปกป้องคนลาวนะบอยบอกว่านี่ประเทศลาวเนี่ยเป็นประเทศที่จนนะครับ เป็นประเทศที่เขาเรียกว่าเป็นหนี้นะครับ รถไฟก็จะร้างไม่มีนักท่องเที่ยวนะพูดมาได้นะครับ แล้วสนามบินเตโซที่เปิดนะครับไม่ไม่กี่เดือนที่แล้วเนี่ยมีสนามบินมีนักท่องเที่ยวไหมนะครับ เพราะว่าในการที่จะเข้ามาเที่ยวแน่นอนละคือ จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ชัดเจนที่จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้นะครับ แต่เขมรมีไหมล่ะครับบอยอดเชื่อว่าก็ไม่ต่างจากสปปลาวบ้านบอยอดหรอกครับนะไม่ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามาโม้นะครับ อย่ามาขิง เพราะในการที่คุณมาพูดแบบนี้นะครับท่านผู้ชม คนลาวนะครับ ทั้งประเทศเนี่ยเขาจะรุมด่าคุณนะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือบอยอดเองท่านผู้ชมที่ไม่พอใจนะครับ ที่ได้เห็นเขมรบอยนะครับ สุดห้าวนะครับเขมรบอยสุดห้าวที่มาด่านะครับ ไม่ให้เกียรตินะครับ คนลาว ซึ่งบอยอดเองก็เป็นคนลาวนะครับท่านผู้ชม แน่นอนว่าในความรักชาติบ้านเกิดเนี่ยมีอยู่แล้ว พอเห็นคนมาด่าแบบนี้นะครับนะพอเห็นคนมาด่าแบบนี้ก็ทำให้บอยอดเองนะครับ ก็ไม่พอใจนะท่านผู้ชมนะไม่พอใจนะครับ เพราะคุณไม่ไม่มีสิทธิ์นะครับ ที่จะมาด่าผมผมมีแต่ผมเนี่ยแหละที่จะไปด่าคุณนะครับ แน่นอนว่าการที่เขมรบอยนะครับนะก็ ด่าคนสปปลาวนะท่านผู้ชมนะ ก็แล้วแต่เขานะครับแต่คนลาวนะครับถามว่าจะตอบโต้ก็ตอบโต้เต็มที่นะครับเพื่อปกป้องสิทธิปกป้องประเทศชาติบ้านเกิดนะท่านผู้ชมนะก็พร้อมที่จะประณามเขมรบอยเต็มที่นะครับถ้าทุกคนอื่นบอกว่า ไม่ต้องไปสนใจหรอกไม่ได้นะครับเพราะว่าคนอื่นมาด่าเราเราก็พร้อมที่จะ ด่ากลับนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พร้อมที่จะพูดด้วยเหตุและผลนะไม่ใช่ด่าเฉยๆนะซึ่งบอยเองเนี่ย บอยยอดเชื่อว่าเขาคงคิดว่าเขานี่แหละครับมีความรู้นะครับมีความสามารถแต่เท่าที่ดูแล้วความสามารถตรงไหนครับไม่เห็นจะมีเลยนะครับนะไม่มีหรอกครับความสามารถนะครับมีแต่การโม้การคุยซะมากกว่านะครับ สิ่งที่เขมรบอยนะได้กล่าวมาแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์ก็มาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ครับว่าเขมรบอยเนี่ยทุกคนเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดไหมครับนะคนสปปลาวที่มาอยู่ประเทศไทยไหมครับว่า บอยครับส่งกำลังใจให้ด่าเขมรบอยครับเขมรบอย อัปปีนะครับเขมรบอยตัวจันไรนะครับก็ด่าคนอื่นไปเรื่อยนะครับนะซึ่งคนลาวนะครับหลายคนก็ไม่พออกพอใจนะครับที่บอยนะครับนะ มาวุ่นวายนะครับดึงประเทศสปปลาวนะครับนะไปยุ่งเกี่ยวนะกับสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ รบกวนเขมรเลยแต่เขมรกลับไปด่าว่าร้ายท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บ่าวยอดเองสิขอลาพี่และน้องไปก่อน สวัสดีครับพี่ๆวัดสุภูสุคนครับสวัสดีครับ